ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ B-Side Sport Golf Battle ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 9 หรือว่า episode 9 แล้วที่ทั้งสองสาวเขาต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะคะ ก็ใกล้จะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ โดยมีพี่ป้อมเนี่ยแหละค่ะ น่ารักมากอยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มเลยพี่ป้อม
ครับผม
สัปดาห์ที่ผ่านๆมาค่ะ ถ้าจะให้สรุปโดยรวมก่อนเลยนะคะ ว่าเราก็เล่นมาทุกไม้
ใช่
ทุกระยะ
ใช่ครับ
ที่เอ่อจำเป็นว่าอย่างนั้นเถอะทั้งต่ำร้อยบ้าง ระยะเหล็กกลางเหล็กยาว รวมถึง driver ด้วยใช่ไหมคะพี่ป้อม
ใช่ครับ ก็เริ่มตั้งแต่เรา random มาเลยด้วย combine test ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
random ระยะนะครับ แล้วก็มาเรื่องของการตีพาร์สาม shootout
ใช
การตี
่
challenge เรื่องของ creative shot
ใช่เทคนิคต่างๆ
ของ fade
ค่ะ
draw driver อยู่แฟร์เวย์หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ สัปดาห์ที่แล้วจะเป็นเรื่องที่เราออกรอบกัน
ใช
แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยเราไปที่สกอตแลนด์
่ โอ้โหเราไป
เซนแอนด
สนามที่
เซนต์แอนดรู
รู
เขาเรียกอะไร links Course ใช่ไหมคะ
Course Links Course ประวัติศาสตร์
อ่า
สนามแรกของโลก
จริงเหรอคะ
ใช่ครับกอล์ฟเกิดกอล์ฟเกิดที่เซนต์แอนดรู
อ๋
อืม
นะครับตามประวัติศาสตร์แล้วนะ
อ แป้งจำได้ว่าช่วงแรกเขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปตีใช่ไหมพี่ป้อม
ก็อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องประวัติ แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นสนามที่แบบเปิด
open ละ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนที่สัปดาห์ที่แล้วบอกไปว่ารายการยิ่งใหญ่เนี่ยเขาไปจัดที่เซนรูมีแต่ของผู้ชาย Open ใช่แล้วพวกเราสาวๆเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปแข่งขัน
อื ม ใช
ค่รับ
อาจจะได้ไปตีแต่ว่าถ้าจะไปแข่งขันรายการที่เป็น Official เนี่ย ไม่มีอะสิ
แต่แต่มีนะ รู้สึกว่าแมตช์เมเจอร์ The Open ของผู้หญิงนี่แหละ เขาก็ไม่เคยไปจัดที่เซนต์แอนดรูนะครับ
อ๋อ
อืมเหมือนเคยได้ยินเหมือน
งั้นมีโอกาส
ใช่ใช่
กันนะ
แล้วสองสาว
ใช่
เออเหมือนเคยได้ยิน
สองสาวมีโอกาส
ใช่
สัปดาห์ที่แล้วไปซ้อมกันมาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
หลุมหนึ่งนะคะ เป็น challenge ของโจทย์สัปดาห์ที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งโปรฟองนะคะก็
เที่ยงพล้ำ
เป็นไงคะเพลี่ยงพล้ำ
ใช่ อย่าใช้คำว่าเพลี่ยงพล้ำใช้คำว่า
คิดมาก่อนไหม
อ่ะอ่ะเพลี่ยงพล้ำอะไร
ก็โปรเชอรี่ก็เลยได้แต้มของสัปดาห์ที่แล้ว กลายเป็นว่าทั้ง
ครับ
อืม
สองคน ตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่
อืม เท่ากันอยู่ครับ
10 คะแนนต่อ 10
ใช่ครับ
โอ้โห พี่ป้อม นี่คือสูสีคู่คี่มาก
อืม ถูกต้อง
สัปดาห์นี้เรามีให้อีก 8 แต้มเลย
โอ้โหครับ
คือเราเบิ้ลมาเรื่อยๆไง ตั้งแต่ 1 แต้ม 2 แต้ม 4 แต้มจนสัปดาห์นี้ค่ะ 8 แต้มสัปดาห์ที่ 9 แล้ว
ตาวาวเลยเมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้
เพจผมวิบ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 
ง่วงอยู่นะ พอบอก 8 แต้มปุ๊บตื่นเลย พี่ป้อมพาไปไหนคะสัปดาห์นี้
แบบนี้เราบินลัดฟ้ามาที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋
อ้าว
สนาม
อ
เทเฮโยคลับโกเทมบะคอสนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เคยไปเล่นแล้วใช่ไหมฮะ
เคยไปโกจิตะเอาเลท
สนาม กอล์ฟเลยสนามกอล์ฟ
วิวเดียวกันวิวเดียวกัน
อ๋ออ๋อ
อ๋อวิวเดียวกัน
นี่สายช็อปหรือเปล่าเนี่ย
วิว
นั่นน่ะสิ
สงสัยจะสายช็อป
คือโกเทมบะเอาเลทเนี่ยเขามีวิวภูเขาไฟฟูจิ
ใช่ อันนี้ก็มีเหมือนกัน
โอ
นะครับ
อ้าว
้
เห็นเหมือนกัน
โอ้โห
ทำไมคะ
แค่นั้นแหละค่ะ
นี่ไง วันนี้เราได้เล่นแล้ว
อ๋อยังได้เล่นแล้วข้ามเล่ยค่ะข้ามเลยค่ะ
เอ อ ไทเฮโยคลับเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นสนามอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าอ่ะนิดนึงเห็นไหมครับว่าต้นไม้เริ่มแรงพลิ้วไหวแรง
โอ้
อ่ะมีลมมีลม
มาก เพราะมันมีลม
นี่คือคนละวิวกับสัปดาห์ที่แล้วเลยนะ
โอ้โห
สัปดาห์ที่แล้วนี่เป็น
อ่า
โล่ง
links course แบบโล่งๆแทบไม่เห็นเนินบนแฟร์เวย์
ใช่
ใช่ใช่
เลยแต่สัปดาห์นี้คือต้นไม้มาเต็ม
ไม่เห็นอะไรเลย
อืม
บวกกับดูสิคะ มี
มีลม
elevation เกิดขึ้นขึ้นลง
มีใช่ใช่เพื่ออะไรก็ถูกนะครับ
อย่าง Trackman เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเกิดเราตีชนต้นไม้มันชนด้วยไหมคะ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงดังเหมือนปกติเลยครับ
เพื่อจะเป็นการโชว์ให้ดูเนี่ย เดี๋ยวโปรเชอรี่จะโชว์ ความไม่ออกต้นไม้ให้ทุกคนดูกันนะคะ
อ้าวนึกว่าปองปองจะไป
เออ
โปรฟองค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
นี่หลุม
แปด
พาไปดู
อะไรคะ
แต้มนะคะทุกคน
พาไปดู layout กันก่อนดีกว่าครับ
อันนี้หลุมอะไรคะพี่ป้อม
หลุมหนึ่งครับ
ค่ะไปดูกัน
หลุมหนึ่ง
โอเคอ่าบินไปนะครับลงเขาสุดๆนะฮะ
หลุมเปิดเลย โ
อืม
อุ้ยจะกระจีเลย
ห
สังเกตนะครับว่าถึงจุดที่แฟร์เวย์เนี่ยที่เป็นจุดเล็งนะครับ
อืมมี dogleg
อืมแคบมาก
202 หลานะครับ
โอ้มีน้ำอีก
โอ้
มีน้ำด้วยนะครับ ใครใครที่คิดจะตีตัดต้องระวัง แอบระวังนิดนึงนะครับใครคิดจะตีตัด
ถ้ามายืนตรง tee box พี่ป้อม
โปรฟองเลยค่ะ พอดีระยะโปรฟอง
มายืนตรง tee box ไม่เห็นน้ำ
ไม่
ใช่
ถ้าใคร
เห็น
ใช่
ที่ไม่เคยเล่นโดยที่แบบไม่ได้มีเทคโนโลยีแบบนี้อะนึกออกไหมเราจะ
ใช่
อืม
ไม่รู้ layout โดยรวมเลย
ใช่ครับ
แบบอ้าวเห็นระยะ 313 หลาสั้นๆ ตัดต้นไม้ไปเลย
สนามใจร้ายมากเลยนะ
เออ
ให้เราตี draw เข้า dogleg แต่มีน้ำดัก
โอ
อื
้
ม
ต้อง play smart อ่ะเออ
อืม
ใช่
อ่ะ ไปต่อค่ะช็อตสอง
แป๊บหนึ่งนะครับ
ช็อต ช็อตแรกนี่คือต้องวางด้วยความระมัดระวัง
พี่ว่าประมาณสักร้อยหกสิบก็พอครับร้อยเจ็ดสิบก็พอ
อ๋อเหรอคะ
อืม
อืม
ใช่ครับเพราะมันทางลงลงตั้งยี่สิบหลา
จริงเหรอ แต่เราจะพ้น
อืม
dogleg เหรอคะ
นะครับค่อนข้างเยอะ
มีสระแล้วมี
เออ
เราจะพ้น
ทรายดักเราอยู่ด้วยนะตะกี้แอบเห็น
ใช่ครับก็เหมือนเดิม
เออเนี่ย
โอเค
โปรฟอง
ตาม pairing
ตามแพรลิงยังเป็นโปรฟองอยู่
แต่เมื่อกี้ พี่ป้อมเมื่อกี้ช็อตสองที่ของสาวๆต้องระวัง เพราะว่ากรีนดูเล็กมาก
ครับ
แพริงนี่แพริงนี่ใครจัดคะเนี่ย
เล็กแล้วก็ยกนะครับ ยกด้วย
อืม
เอาโปรป้อมจัดเองนะครับ
ปอป้อมจัดเองด้วยนะคะ
อ่าสิบสองไมล์เนี่ยนะบอกตรงเลยเนี่ย
ไม่ค่ะ
คิดคิดโอ้โห
เราจะตี one on
โอ้ย
ระวังระวังต้นไม้ซ้ายนะครับ
ไม่มีคำว่าวาง
สำหรับโปรฟอง
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เราจะสอนเทคนิคนะคะ เราจะต้องดึงขาลงเพื่อให้ลูก draw
แต่ว่าลงซ้ายขวานะ
เลงขวานิด ค่ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน มันจะ draw ฝืนกันไป
โอเค อ่าเดี๋ยวมาลองดูนะครับ เทคนิค
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าขอเปลี่ยนค่ะ เราจะตีลูก fade เล็งแนวต้นไม้แล้ว fade ออก โอเค
โอเค ทั้งสองคนนะคะจะได้แคดดี้กิตติมศักดิ์ก็คือพี่ป้อมนะ
อ่า
อ่ายินดีมากเลยครับ
มีอะไรปรึกษาพี่ป้อมได้เลย
เราไม่มีคำว่าวางในพจนานุกรมของเรา
โอเค
ใส่บูใส่บู
โ
ว้าว
โอ้โห
ห
ใส่เต็มๆนะครับลูก
ย
เข้าป่าแล้วค่ะ
นี้
ทุกคน
ตามลมนะปะฟองลมตามลม
ข้ามไปฝั่งนู้น
เด้งถนนหรือเปล่า
ได้
อ๋อ
เด้งถนน
ถนนค่ะ
โอ้โห
จริงด้วย
เข้าป่าไปอีก
โอ้โห
โอ้
โอเค โอเค
สายบู๊สายบู๊
ตีได้
ตรงนั้นยังมีช่องออกไหม
เกือบชนต้นไม้โชว์ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
แต่อยากจะบอกครับว่านิดนึงคือ
อ่ะ
เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ตีเข้าป่าขวา ป่าขวาเป็นมิตรกับเราเพราะ
อ๋อ ถ้าเวลาสมมติเป็น dogleg ซ้ายใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้ครับ ป่าขวาอยู่เป็นมิตรกับเรา
อ๋อเหรอคะ
อืม
สาเหตุเป็นเพราะว่าต้นไม้อยู่หน้าเราไงเรา backswing ได้
ใช่
แต่ถ้าป่าซ้ายขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
จะไม่ติดสวิง
เป็นมิตรกับเพื่อนเรา เพราะเราจะตีไม่ได้ backswing แล้วติดครับ
อ๋อเออโอเค
ครับ
เป็นเทคนิคเก็บไว้ไปทำเนาะ
เป็นเทคนิคเนาะ
ใช่นะครับโปรเชอรี่ครับ
ใช่ใช่ อะ
ลมแรงขึ้นนะครับ
อ่ะ
ตอนนี้เป็น 11 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณก็จะบู๊เหมือนกันเหรอคะ
อ้าว บูสิคะ
ตายแล้ว
น่าจะพอดี dogleg
อ๋อ
พี่ป้อมไม่มีใครยอมใคร
ค่ะ
ใช่นะ
แบบนี้
มันมากเลยจริงๆนะเนี่ย
สนุกเนาะ
ลมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่มัน
เออลมเออลมมันเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งเราแอบได้ยินเสียงนกอะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนกอยู่ อยู่ตรงนู้นครับ
ไม่ในเครื่องมันมีเสียงจริงๆอะ
เปล่าแป้งเลี้ยงไว้แป้ง
มี
เสียงลมเสียงนกอะ
เลี้ยงไว้
มันเลี้ยงไว้ครับ
นี่เลี้ยงไว้
โหคนนี้ไม่ยอม
ออกไปแอบดูดีนะเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
แอบดูดีนะเนี่ย แอบดูดีนะเนี่ย
โห สวย
แอบดูดีมากๆเลย แฟร์เวย์
โอ้โห คนนี้เขาแม่นน่ะ
เออโอ้โหรู้เหลี่ยมด้วย
เอาเบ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 าโห โหดมาก
รู้เหลี่ยม
กลับ
รับ
รู้เหลี่ยม
มาไหมกลับมาไหม
รับ กลับเร็วเอง
เออแฟร์เวย์โอ้โห
โหดร้ายมาก
สุดยอด รู้เหลี่ยมเลยนะครับ
แล้วเราจะต้องแทงออกมาจากต้นไม้
คุณเชอรี่คะ รู้สึกว่าพอออกรอบมีความจริงจังมากขึ้นนะพี่
ค่ะ
ใช่ใช่
ป้อม
อ่าไม่ได้สิ
อืม
แปดสิบสี่หลา
เหมือนมีมีความเคยชินเนอะ เป็นแบบนักต่อสู้เนอะ
เนาะใช่ไหม
ใช่ไม่ต่อไม่สู้
ไม่ตอบไม่สู้ไง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้อยู่ใต้ต้นไม้
โอ้โห
อ๋อ
เอามุดเข้ามุดเข้า
Trackman เขาสมจริงมา นี่ก็สมจริงกลับไป
อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่า
โอ้เราดูช็อตได้ด้วยเหรอคะ
อ้าวไม่ใช่ครับ กดผิด
ตอนนี้เหลือระยะเท่าไหร่คะพี่ป้อม 84 หลาถึงหลุม
เนาะมันเป็น by shot แบบมองไม่
ใช่นิดนึง
อ่
เห็น
นะครับ
า
อ่าปกฟองดู มองเหมือนจะไม่เห็นหรือเหมือนจะไม่ได้ช่วย
ฟองอยู่ไหน
ขึ้น
นี่ไงนี่
อุ้ย
อ่ะ
ไงอยู่ใต้
มีไฟหน้า
ปกฟองอยู่ด้านล่างครับ
ต้นไม้
ด้านล่าง
อ๋ออ๋อสี
มีไฟหน้า
ตรง
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
จุดสีน้ำเงิน
โอเคเราต้องตีให้ออนก่อน
นะครับมีสายหน้านะเอ่อ84 หลา ลมซ้าย เอ่อลมทวนซ้ายขวานะครับ 10 ไมล์
มีทรายดักด้วยนะคะ
ใช
ต้องข้ามบังเกอร์
่ ว้าว
โอ้ย flop ไปดีมาก
อู้
อุ้ยถ้าซ้ายนี่น้ำเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
โอ
โอ้โห ดูเนิน ดูเนิ้นซ้าย
ย
ดูเนินซ้าย
โอ้เนินมันแบบสูงมากเลยอ่ะ
ดูเนินซ้าย
ทุกคนคะ
ยังไงคะป้าฟอง
กล้องอยู่นู่นค่ะ มีอะไรจะบอกกับคุณผู้ชมคะ
สถานการณ์ สถานการณ์ไม่ค่อยดีอะค่ะ
โปรเจอรี่ครับ ขอแนะนำนะครับว่า
สถานการณ์ไม่ค่อย
ค่ะ
ซ้ายเนี่ย
ดี
ตอนนี้สอง
ห้ามไปเลยนะครับ
เพราะอันนี้ทาง
slope หนักมาก
สองไม่ออนอะดิ
ขึ้นด้วย ขึ้นห้าฟุต หมายความว่าบวก
ก็ประมาณสองหลานะครับประมาณสองหลาอ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวก่อนนะครับ
สองหลานะ
ขึ้นมองข้างบนก่อนเห็นไหมครับ
ชิปนี้ก็ไม่ไม่ง่ายนะคะของโปรเชอรี่เพราะว่าต้อง carry ให้
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ใช
เอ่อตรงจุดด้วยเพราะว่า landing area น้อยมาก
ใช่ ลมซ้ายขวาสิบไมล์ครับ
แคดดี้คะตีเท่าไหร่ดีคะ
ก็ คิดว่าน่าจะประมาณกลมๆหกสิบ safe สุดครับหกสิบหลา
หกสิบนะคะ
safe เผื่อซ้ายนิดนึง ประมาณต้นไม้ที่อยู่ซ้ายมือของธงนะครับ นิดนึง
โอเค
หกสิบหลานะครับ
ทำไมเขาก็ต้องเล็งละเอียดด้วยเนาะ
อะต้องเล็งสิ
ปึ๊บ
อ้าว
ถอยไหม
ปึ๊บ
ถอยไหม
หยุดถอย
โอ้ backspin ด้วย
โอ้ ย backspin ด้วย
สุดยอด
Backspin มาระยะห่างธงเท่า
สอง on นะครับ
ยังไงคะ
ไหร่คะ
เรายังไม่ grip เพราะ
เราเป็น
ยังไม่ give
ว่า
เราเป็น
ยังไม่เข้าระยะ
เอ้า
เท่ากับว่าโปรเชอรี่ต้อง
พี่เชอร์ตีก่อนเหรอ
putt
ต้อง putt ไม่ครับ
อันนี้ของ
no
น้องฟองครับฟอง
ฟอง
ฟองฟอง
ครับฟองตีครับสิบแปดหลานะครับ
สิบแปดหลา
แล้วก็
โอเค ตะเกียเราได้ซ้อมมา
อยู่
เมื่อเทปที่
บอกแคด
first cut
แล้วเราได้ซ้อมคลิปไปนิดนึงละ
ดี้แคดดี้ช่วยช่วยดูลายหน่อยค่ะ
เอ่อ
ทางลง
ทางลงครับ แล้วก็มันจะเป็นหลังเต่าอย่างนี้เลย เพราะว่าเส้นสองเส้นที่อยู่ด้าน
อ่าใช่ใกล้เคียงมาก
ใช่มันใกล้เคียงมากเลย
ซ้ายจะสูงนิดนึง
โหเขาจริงจังกันมาก
ใช่ครับ แต่ถ้า
ให้ซ้ายประมาณ 38 มิล
ฮะขอทีมงานขอไม้บรรทัดหน่อยครับสามที่แปดมิลนี่มันเท่าไหร่ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
อ่าโอเค แต่พี่ว่านะ น่าจะเล็งไปตรงธงซ้ายเออ
ซ้ายธง
ซ้ายธงมันจะมีต้นไม้อยู่เห็นไหม
อ่าเห็นค่ะ
อ่าเล็งตรงนั้นได้เลยนะครับ
พี่ป้อมทางลงก็คือสีฟ้าถูกไหม
โอเค ทางลงด้วย
ใช่ครับททางลงสีฟ้าคือต่ำ
อ่า
อ่
ค่ะ
สีแดงคือสูงสุด
า เราต้องได้คลิป
อ่าโอเค
เฮ้ย ดูดีเลย
เฮ้ยดูดีมากเลย อ้าวหยุด
อ้าวมี spin
เอ้า
ทางขึ้นหรือเปล่าคะ
ทางลงครับ
ทางลง
ทางลงเหรอคะ
ชิปติด spin มากเกิน โอ้โหนี่ของ
อันนี้ของ
โอ้โห
โปรเชอรี่
ใครคะ
ลูกนี้
นะครับ
เวทคุณเซาะล่องหรือเปล่าเนี่ย
เริ่มเริ่มมีตรวจแล้ว ตอนไม่แข่งกันจะไม่เคยตรวจนะ
อาจจะไม่ได้ตอกลงอาจจะหลังลูกนิดนึง
ยังไงเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ก็ยังต่างคนต่าง
ค่ะ
ใช่
ตี ตอนนี้เริ่มแล้ว
ตอนนี้เอาจริงเอาจังนะครับสามสิบสามฟุตนะครับ
ต้องพัดด้วยเหรอ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ทางลงแปดนิ้ว
เริ่มนั่งไม่ติดแล้วแป้งตอนนี้ อยากมีส่วนร่วม
ใช่ เอ่อ
พัดยังไงอ่ะ
ทาง
สูง
น่าสนใจ
ลงแล้วก็เห็นไหมครับระดับน้ำน้ำวิ่งไปทางขวาใช่ไหม
อ่าวิ่งไปทางขวาค่ะ
แสดงว่ามีลายซ้ายแล้วก็เป็นสีแดงแสดงว่า slope หนัก
สีแดงนี่คือน้ำขึ้นเหรอ
หมายความว่าซ้ายเยอะมาก
อ๋อสีแดงคือ
ใช่
สีแดงคือสูง
สูงอ่า
ใช่ครับ
โอเค
ก็คือซ้ายตลอด เพราะว่าจนจนหลุม
ซ้ายตลอดทางแต่ปะตรงปากหลุมอะมันเหมือนแบบแฟลตนิดนึงนะ
ค่ะ
ก็แต่ว่าพิงซ้ายไว้ดีกว่านะครับ
สามสิบสามฟุต
สามก็ประมาณสิบเอ็ดหลา
สิบเอ็ดหลาทางลง
ทางลงใช่ครับ
ถามจริงเวลาแข่งตั้งใจขนาดนี้ไหมเนี่ย
ตั้งลายก่อน ตั้งลาย
ตั้งลาย
เราเราเราเคลียร์ลูกให้ก่อนไหม
เราต้องแบบซ้าย
อ่าอ่า
พี่ป้อง
เยอะ
ได้ได้
เคลียร์ลูกให้พี่เชอรี่หน่อย
ได้นะครับ
พัตเตอร์ด้วยไหมคะโปรเชอ
อะพัตเตอร์พัต
ตรงนี้ตรงนี้
รี่
เตอร์
อ่าเดี๋ยวเราช่วยนะฮะ
เดี๋ยวตรงนี้เลยดีกว่า
ช่วยกันทำมาหากินนะคะ
ทุก
ขอบคุณค่ะ
เอาโปรเชอรี่มา
คนทุกคนทำงานกันเป็นทีมดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดูก็รู้
นี่
อ๋อเหรอ
ตรงนั้น
ทุกคนทำงานกันเป็นทีมนะคะ
พอเหรอป๊าป้อม
ดูก็รู้นะครับ
พัดยังไงอ่ะอ่ะ
มันพอเหรอ
เราต้องพัดตามความจริงถูกไหม ตามระยะจริง
ใช่
พัดน้ำหนักจริงเลยใช่ไหม
เราถูกไหมน้ำหนักจริง
น้ำหนักจริง
เท่าน้ำหนักจริงใช่ไหม
สมมติ
อ่าประมาณเอาง่ายๆอะเหมือนเชอรี่คิดนะครับว่าตรงหลุมใช่ไหมเมื่อกี้พี่ให้คิดประมาณสักซ้ายวงกริปพอไหม
คะโอเค โอเค
เหลือจะพัตเตอร์หนึ่ง
เสร็จปรึกษากันเสร็จแล้วโทรมา
เยอะกว่านั้นไหมพี่
ถ้างั้น
บอกด้วย
อะอะ
ก็ประมาณ driver
นะคะ นานมาก
driver หนึ่ง อ่ะซ้าย driver หนึ่ง
จะเข้าอีกเรา
ซ้าย driver หนึ่งทางลงเยอะมาก
ใช่ครับ
เราพัตต์สักสามเก้าพอ
โอเค อ่ะลองดูครับถึงสามเก้าก็ประมาณผนังนะ ตรงสกรีนตรงจอเราค่าจอนะครับ
ได้ได้ ได้ไหมใช้ได้ไหมกำลังดี
ถึงไหม
เอ้า
โอ้โห
สั้นไปนิดนึง
มันกินฝืด
ไม่ถึงอ่ะ
เป็นเป็นเป็นทีของ
bad
น้องฟองละ
bad caddie นะครับอย่างนี้
ขอโทษ อันนี้ของฟองหรือเปล่า
อ่ะโฟฟองค่ะเป็นโอกาสของคุณ
อ่ะของฟองดูเองเลยครับเชิญดูเองเลย
ทิ้งกันแบบนี้
ทำงานเป็นทีมดีมากเลยค่ะ
ตามสบายนะครับ อ่ามาช่วยดู
เราใช้ลูกสีอะไรก็ได้
ใช่
เราตั้งเลย เรามั่นใจ มีขวาขวาในและซ้ายปาก
อันเนี้ยไม่มี ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขวาในและซ้ายปาก
ซ้าย ซ้ายในขวา
อันเนี้ยไม่มีหยดน้ำวิ่งเลยแสดงว่าค่อนข้างจะแฟลต
ค่ะ
แล้วก็ทางขึ้นแอบขึ้นนิดๆนะครับก็สตาร์ทมีซ้าย
ค่ะ ระยะ ระยะเท่าไหร่คะ
ซ้ายแล้วขวาสองลาย
ระยะอยู่ตรงไหนสิบแปดฟุต
เดี๋ยวซ้าย
สิบแปดฟุตใช่
สิบแปดฟุตก็ประมาณหกเก้า
ตรงๆไปเถอะ พัดๆไปเถอะ เชื่อ
อ่าโอเค
ใช่ อ่า ลืมบอกไปว่า Stimpmeter ตั้งไว้แค่แปด
อ่าจะฝืดนิดนึง
อ๋อ
ใช่
อะไรนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แค่แปดจะฝืดนิดนึง
น้องฟองพัดทางขึ้นลูก โอ้โหไป
โอ
เลี้ยวเลี้ยว
ทาง
้พี่ว่าเป็นดีแคดดี้นี่แหละ
ยังไม่กินให้
พี่ป้อมคะ
เหมือนจะไม่มีสายเลย
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อม
เออ
ครับ
กลับไปเป็นโค้ชเหมือนเดิม
อ่าได้กิฟต์เลย
เรากิบแล้ว
โบกี้
เพราะว่าเข้าไปอยู่ในใช่เพราะว่าใน
โบกี้ได้กิฟเลยอยู่ใน range แล้ว
range แปดฟุต
แล้วพี่เชอร์ช็อตนี้
อ้าวถ้าไม่ลงก็เสมอสิคะ
ช็อตนี้ของพี่เชอร์คือยังไงคะ
อย่างนี้ก็ยังยังซ้ายอยู่
ทางลง ยังซ้ายอยู่ใช่ครับ
ทางลงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ถ้าพัตต์นี้ลงของโปเชอรี่
ก็
คือพาร์
พา
สิบ
เท่ากับว่าชนะ
โห เจ็ดฟุตเมื่อกี้พัดมาครึ่งทางเองเหรอ
ใช่
ทางลงนะ
โหดโหดโหด โอเค
สวยเลยนะเนี่ย
เลี้ยวไหม
อุ
โอ้ยไม่
้
โอ้ย
เลี้ยว
ย
ทางลงเยอะไง
เอ๊ะ
เฮ้ย
คราวนี้เริ่มลงจริง
เหมือนจะไม่กิฟนะคะตอนนี้
อ้าวโบกี
โบกี้
้
เท่ากัน
เท่ากันเลย
เอาโห ตอนนี้ทกอเสมอกันค่ะ คุณผู้ชมคะ
สูสี
เท่ากับว่า 8แต้มนี้
แบ่งเป็นคนละครึ่ง
8 แต้มนี้นะ แป้งขอยกยอดไปสัปดาห์หน้าดีกว่า
อ
เอื
มสนุกเลยนะครับ
อเพราะว่า สัปดาห์นี้เนี่ย ในเมื่อแต้มออกมาเสมอขนาดนี้ สัปดาห์หน้าขอบอกก่อนละกันว่าสัปดาห์หน้าคะแนนก็จะเยอะไปอีก คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้ในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวจะเอา 8 คะแนนนี้มารวม
อืม
เท่ากับว่าใครชนะในสัปดาห์สุดท้ายก็คือแชมป์ไปเลยสำหรับการแข่งขัน
แชมป์แบบปริงปลางไปเลย
The Winner
ใช่ The winner ไปเลยนะ ดีไหม
ดี
ดีครับสนุกมาก
เอาให้แบบ ลุ้นกันจนหยดสุดท้ายกันไปเลย
โอเค
นะคะอะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาตั้งแต่ episode แรก อยู่กันมายาวนานจนถึง episode 9 ขอให้ติดตามต่อในสัปดาห์หน้านะคะ เพราะว่าจะได้รู้แล้วว่าทั้งสองสาว ใครจะเป็นผู้ชนะใน B-Side Sport Golf Battle ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งสองสาวด้วยนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์มากที่สุด ก็จะได้รับ gift voucher มูลค่า 2,000 บาท ซึ่งมีให้ทั้งหมด 5 ท่านนะคะ 5 รางวัล เอามาใช้ที่นี่ มาลองออกรอบจะอังกฤษยุโรปที่ไหนหรือญี่ปุ่น
ใช่
สนามมีให้ครบครัน ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มาได้เลยนะคะที่ B Side Sport สัปดาห์หน้าขอบอกอีกครั้งค่ะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดสองคนนี้เดี๋ยวได้รู้กันละ อย่างยาวนานนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ